VAN CAFE รถตู้สีฟ้าอุบลราชธานีร้านกาแฟนั่งชิลริมถนน ราคามิตรภาพ ขณะที่เจ้าของร้านเผย รู้สึกสนุกและมีความสุขค่ะที่ได้พูดคุยกับลูกค้าที่มาซื้อกาแฟ เพราะถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ
นายณัฐพลคมกริตหรือคุณนัทเจ้าของร้าน VAN CAFE เล่าว่าตนเองโชคดีที่มีเพื่อนขายและมีความรู้เรื่องกาแฟอยู่แล้วจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องอุปกรณ์และการชงกาแฟ รวมไปถึงกาแฟชนิดต่างๆแต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการขายกาแฟ ต่อมาตนเองได้ซื้อรถตู้มา1คันเริ่มแรกมีการตกแต่งเพื่อขายน้ำเต้าหู้แต่ไม่ได้รับการตอบรับดีเท่าที่ควรทั้งที่ทำเลอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะจึงตัดสินใจหยุด1เดือนเพื่อตกแต่งรถใหม่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศร้านกาแฟมากที่สุดและในเดือนกรกฎาคม 2562 ตนได้เริ่มเปิดร้านขายกาแฟอย่างเป็นทางการโดยจอดรถขายริมถนนวันแรกขายได้ 20 แก้วตนเองดีใจมากและรู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้พูดคุยกับลูกค้าที่มาซื้อกาแฟเพราะถือเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆปัจจุบันแม้ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังต้องควบคุมเรื่องคุณภาพของกาแฟเหมือนแก้วแรกที่ชงขายให้ลูกค้าโดยคัดสรรเมล็ดกาแฟอย่างดีเพราะสำหรับตนแล้วรสชาติของกาแฟเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะหากรสชาติไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบลูกค้า
ก็เลยมาทำธุรกิจกาแฟเมื่อ กรกฎาปีก่อนนี่เองครับ ผมทำมา1 ปีแล้ว ก็จับมาเรื่อยๆครับ โดยที่ไม่มีโค้ช เรียนรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างเลยว่า ไปมีโค้ชที่เป็นแบบว่าเพื่อนที่เขาทำโมก้าพอตอยู่แล้ว แล้วก็ไปถามเขา ว่าวิธีการมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มาเดาผิดเดาถูกกันด้วยตัวเอง ผมใช้กาแฟเดาผิดเดาถูกไป กาแฟใช้กาแฟที่แบบเสียไปที่เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ ประมาณ5 กิโล6 กิโลนี่แหละ ก็จนมาเป็น VAN CAFE เนี่ยครับแรกคือผมขายได้ประมาณวันแรกขายได้20 แก้วนะครับ ผมดีใจมากเลย ผมแบบว่า เราขายกาแฟแก้วละ40 บาท แล้วได้แบบว่าได้เงินเกือบ1,000 บาทกลับบ้านเนี่ย มันโอเคนะ เราคิดว่า ผมโอเคกับรายได้ที่ผมได้รับนะฮะ แต่หลังจากนั้นประมาณ3 เดือนครับ มีน้องคนหนึ่งที่แบบว่า เขาทำเพจเกี่ยวกับคาเฟ่นี่แหละครับ บนเขาก็แบบว่า แชร์เพจรถแชร์เพจผมแล้วก็แชร์ว่าเขามานั่งกินอะไรเขามาเช็คอินอย่างเงี้ย เขาก็ว่า เดี๋ยวผมจะช่วยดันนะเขาก็ช่วยดันแล้วเขาก็ช่วยแบบว่าผลักดันมาว่า วันนั้นเขานั่งกับผมอีก3 ชั่วโมงเขานั่งต่อ ผมมียอดขายเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว คือผมขายเป็น40 แก้ว ซึ่งผมไม่เคยทำเลย
ค่ะ
ก็คือ ไม่เคยคิดว่าจะขายได้เยอะขนาดนี้โควิดไม่มีผลกระทบกับผมเลย เพราะว่ามันเหมือนเป็นร้านผมเป็นร้านเปิดมั้งครับ
อะฮะ โอเค
ก็จะมีผลกระทบตรงที่ว่าให้แบบว่า เขาเรียกอะไรนะครับให้แบบรักษาระยะห่างมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็จะเหลือโต๊ะเดียวตอนนี้ก็ยังเหลือโต๊ะเดียวครับขนาดโควิดยังแบบ
แล้วอะฮะ มาแล้ว
ไปแล้วตอนก่อนผมจะมี2ชุดครับมีโต๊ะนั่งให้ลูกค้า2ชุด
อืม
ยอดขายก็ เหมือนผมจะ ขายดีกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำไป <laughs> เพราะว่าเหมือนร้านใหญ่ที่เขามีแอร์ครับเขาก็จะโดนสั่งให้แบบว่าระงับอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
แต่ลูกค้าก็เหมือนกับรู้จักเรามากขึ้นโดยที่แบบว่ามันเป็นร้าน open air ครับคือแบบว่า ไม่ได้แบบว่ามีแอร์แบบมาควบคุมแบบว่าให้ใส่หน้ากากอะไรครับลูกค้าก็จะเขาก็รู้ตัวเองเขาก็จะเดินห่างๆกันอะไรครับ ไม่มีก็ไม่มีเลยผมพูดได้เลยว่าไม่มีเลย
อืม
ถ้าเรียกสังเกตง่ายก็จะอยู่ใน เขาเรียกนะครับศูนย์กรมประมงนี่นะครับผมก็เรียกศูนย์ ผัดสัตว์น้ำอะไรเนี่ยครับแต่คนอุบลเขาจะรู้ครับว่าถ้าบอกว่ากรมประมงเขาจะมีที่เดียวว่ากรมประมงที่เนี่ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าคนต่างจังหวัดก็จะมายากหน่อยครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถ้าพร้อมขายจริงๆครับเปิดรถตู้จริงๆ9 โมงครับถึงบ่าย 2 ครึ่งบ่าย 3นี่ผมกลับแล้วไม่เห็นผมแน่นอน
เปิดทุกวันไหมคะมีวันหยุดไหม
วันหยุดก็ต้องดูในเพจครับบอกไม่ได้เลยแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันธรรมดาเนี่ยผมมาขายทุกวัน
VAN CAFE รถตู้สีฟ้าอุบลราชธานีจอดรอให้บริการลูกค้าริมถนนชลประทานท่าบ่อ หรือถนนด้านหลังโรงเรียนเบญจมมหาราช บรรยากาศชิลๆริมถนน กาแฟรสชาติดี ราคาจับต้องได้ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา หรือสอบถามได้ที่เพจ VAN CAFE รถตู้สีฟ้าอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 0629188609